ช่วงนี้ก็หนาวและเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง คุณยายทั้งสอง ท่านเพิ่นก็นั่งอาบแดดครับผมนั่งคุยกันเฮฮาตามประสาคนเฒ่าครับผม ไป ไปเฮ็ดอาหารกันต่อครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคือเก่าครับอีสานสายเลาะ channel ครับผมเบาบา สาวน้อยรายงานตัวครับผม
เฮ็ดหยังกินล่ะบ่าวบาสมื้อนี้ได้อะไรกิน
วันนี้ครับวันนี้เมืองพี่น้องนี่ กำละหกบาทว่าสิผัดผักบุ้งไฟแดงครับสู่พี่น้องกินครับอันนี้ก็เป็นกะเพรา อันนี้ก็เนื้อหมูติดมัน จ่ายตลาดมาเมื่อกี้ครับผม ก็สิว่าสิผัดใส่หน่อไม้ครับผม
อืมเนื้อหมูผัดหน่อไม้
ครับผัดเนื้อหมูใส่หน่อไม้นะครับถ้ารุ่นถามเมืองไปกับบาบาทครับเมื่อนี้เมนูสิออกมาหนารับประทานมากหน่อยสำใดครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ มาครับพี่น้อง
ล้างทำความสะอาด
เตรียมล้างทำความสะอาดผักบุ้งที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้ครับผม อันนี้กับกะเพราในราคาสองบาทนะครับผม
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ครับ
เป็นบางร้านค้าเด้อพี่น้อง
เนาะเพราะว่าผักบุ้งนี่ก็กำละหกบาทครับก็ถือว่าถืออยู่ดอกครับพ่อแม่พี่น้อง สามอย่างนี่ก็หมดไปสิบสี่บาทพี่น้อง ก็ถือว่าได้อาหารเมนูหนึ่งพู้นแล้วแม่นบ่สาวน้อย
แม่น
ก็ได้พอประหยัดเฮาก็ประหยัดครับพ่อแม่พี่น้อง เหมือนกันไปยาวๆครับ สำหรับคลิปนี้หน้าตาเพิ่นสิออกมา เป็นจั่งใด ครับพ่อแม่พี่น้องหั่นเนื้อหมูไว้ก่อนครับ
หมูติดมัน
หมูติดมันโอ้เนื้องามขนาดเลยครับพี่น้อง
ติดอย่างมันเลยแหละ
สาวน้อยเพิ่นมักแบบนี้เด้อครับ
เบาบาทค่ะไว้ซะหน่อย
เมื่อคืนเบาบาดก็ ว่าเกือบได้ไปแจ้งความเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
ทำไมเป็นหยัง
สาวน้อยไล่ไปอาบน้ำครับ ผมก็เลยบอกว่าโอ้
ข้อหาอะไร
มันพยายามขาเลยเด้อนั่นสาวน้อยสาวน้อยบ่ฮู้นะเพราะว่าหน้านี่มันหนาว
เอ๊ะ มันก็แค่สิบกว่าองศา
สิบแปดองศาแต่อากาศมันแบบอู้เย็นเข้ากระดูกเลยพี่น้องเอ้ย คืนนี้ เกือบแต่แจ้งผู้ใหญ่เนาะกับว่ามันเข้าข้อหาพยายามขาเลยแล้วไล่ผัวไปอาบน้ำเนาะ ถือว่าเป็น คดีร้ายแรงเลย
อาบมือละรอบก็ยังจะยากอยู่พี่น้อง
แต่ละแต่ละมื้อช่วงนี้มาเนาะสาวน้อยโอ้ยขี่รถออกไปพี่น้องเย็นเข้ากระดูก
หนาว หนาวหลายมื้อล่ะพี่น้อง
เย็นแห้งครับ บ่อยากสิพากเลย
สิเบิ่งว่าสิหนาวโดนพอปานใดแต่บรรยากาศดีดีเด้อค่ะบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาสดชื่น
ตื่นเช้ามาก็
บรรยากาศเป็นตาแบบว่านั่งเผามันเผาปลาเผาหมูกิน
แม่นครับ
อีสานบ้านเราก็สิได้บรรยากาศช่วงนี้แหละกับช่วงหน้าฝน ชุ่มฉ่ำแหน่ถ้าหน้าแล้งบ่เป็นตาอยู่เลย
บรรยากาศ ชุ่มฉ่ำ
ร้อนบ่มีหม้องอยู่เลยบัดนี้ถ้าหน้าแล้ง
โตนแต่น้ำแหล้วเนาะ
โดนน้ำหลายก็สิบ่สบายแหล้วมันร้อนโพด ใครชอบติดมันก็กินเอามันๆนะจ๊ะอย่ากินเนื้อ
เบาบาด แล้วมักติดมัน เพราะว่าช่วงนี้มันต้องเพิ่มไขมัน เพราะว่ามันถ้าเราบ่เพิ่มไขมันมันเฮ็ดให้เราจ่อยแม่นบ่ล่ะมันก็เฮ็ดให้เราแบบบ่อบอุ่นในร่างกายเนาะ
ติ
แม่น
เว้ากับคนจ่อยก็เว้ายากจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย รอลุ้นรอติดตามเด้อจ้า ว่าสิออกหน้าตา รอรสชาติแซ่บนัวพอปานใดเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ยระดับบ่าวบาทเฮ็ดแล้วบ่ต้องห่วงดอกพี่น้องเอ้ย
พี่ชูเต็มถัง
บ่มันก็บ่าวบาทก็สิเน้นเผ็ดแหน่ มาพี่น้องหั่นเรียบร้อยครับผม ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง
พริกเจ้านี่เผ็ดอยู่เด้อบ่าวบาส พอประมาณเพราะว่าเราสิใส่หน่อไม้นำเพราะหน่อไม้มันก็มีความเผ็ดร้อนอยู่แล้ว
หน่อไม้เรา
กะเพราก็เผ็ดร้อนพริกอีกกระเทียมอีกมีแต่ความเผ็ดร้อน
นี่ก็จะได้ล้างครับเนี่ย เตรียมไว้
อย่าหนาเกิน
พอยังครับพริก
พอแล้วค่ะเพราะว่ามันมีความเผ็ดร้อนแต่ละเครื่องปรุงอยู่แล้ว
อืม
วัตถุดิบแต่ละอย่างมันมีความเผ็ดร้อนอยู่แล้ว
ไป นี่ครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องมาเมืองวัตถุดิบของวันนี้ครับผม วันที่หนึ่ง ธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ มือหวยออกพอดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ว่าจะมาเฮ็ดอาหารสู่พี่น้องกินคือเก่าละครับผัดหมูใส่หน่อไม้นะครับอันนี้เป็นหมูที่เราหั่นเตรียมไว้ครับ นี่ก็จะเป็นหน่อไม้นะครับ เตรียมไว้ครับผม พร้อมกับพริกกระเทียมอันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งครับผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับผม นี่ครับ พร้อมกับใบกะเพรานะครับที่จะใส่กับผัดหมูใส่หน่อไม้นะครับผมทารุณทาเมืองไปกับบาบาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ติดตามกันต่อนะครับ ไปลุ้นกันครับผม มาครับ
มาพี่น้อง หาเรื่องผิงไฟเด้อสาวน้อยนี่
จัดไปครับ
อ่า
ผัดหมูใส่หน่อไม้ก่อนนะครับผม
เอ้ยไฟอุ่นๆมีแห้งยาวๆเลยบัดนี้ หนาวลมก็ลม กลางคืนนี่ลมแห้งพี่น้องเอ้ย เช้ามาก็หนาวจนแสบหูดัง กรุงเทพกรุงไทยหนาวแน่บ่น้อ ได้รับความเย็นยังน้อกรุงเทพนี่น้อ
นะครับพี่น้อง ไม่เน้นน้ำมันนะครับ เน้นสุขภาพที่ดีของพวกเราเอง
ถ้าบ่เน้นน้ำมันก็คือบ่ต้องใส่น้ำมันแต่แรกตัวบ่าวบาด
บ่ใส่นิดหนึ่งพี่น้องเลย เพื่อเป็นสีสันนะครับ
หมู แบบ
หอมมากเลย
ไม่ไหวเด้อบาดนี่ว่าแม่นเจ็บ
มาใหม่ไหวดอกพี่น้อง มาครับพี่น้อง
โอ
หมูที่เตรียมไว้ครับผมใส่ไปเลยครับแล้วก็คนให้มัน
้
ทั่วถึง
ทัพพีไม่มีเหรอบาบา
โอ้ยลืมเลย
เอาทัพพีมาคนจะได้สะดวกกว่า
เตรียมไว้กับยางโกกพี่น้อง
โอ้
ลง ไปทิ้งระยะไว้ก่อนครับเดี๋ยวน้ำใส่เล็กน้อยพี่น้อง
หน่อไม้
ใส่หน่อไม้ไปเลยครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อเพิ่นสิได้เข้าเครื่องเด้อครับ
หน่อไม้นี่ก็ตั้งแต่ตอนพุ่นเด้อพี่น้องหามาไว้แล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซค่ะ
ไป ครับมีแต่หน่อไม้อยู่หน้าสาวน้อยล่ะครับนี่
ใส่ช่องฟรีซไว้เวลาอยากเวลาหยังก็เอามาเฮ็ดเมนู
ไปทำหลุมกันยาวๆครับปล่อยเพิ่นกินเครื่อง
เข้าเครื่องก่อน
เข้าเครื่องก่อน
เครื่องค่ะ
นะครับ
พี่ชูค่ะ
นัวครับนัว บ่ต้องใส่หลายครับพี่น้องรักสุขภาพ
หลังกล่องค่อยใส่หลายๆพี่น้อง
มันหอยครับ น้ำมันหอย
หอยอะไร
ใส่ หอยนางรม ตามนิดหน่อยเนาะ
จ้ะ
ไป เดี๋ยวคอยคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน สไตล์บาบานก็มียังมากมายเด้อพี่น้องเนาะ
ซอสฝาเขียว พอพอแล้วเดี๋ยวยันเข้มอย่ามันเข้มไม่ได้ใส่รสดีอีก
นิดนึง ปลาขาวสักเล็กหน่อย
พอแล้วครับ
ไปเดี๋ยวก็แสบเองดอกพี่น้อง
รสดี
รสดีครับผม
ครับผม
หน่อยหนึ่งก็ได้ฮะ
อ่ะคน
โอ้ยหอมเด้พี่น้อง ลอยเป็นเขาเครื่องอีกสักพักอีกแล้วครับแล้วปรุงเครื่อง คอยซิมรสมึง อ่ะ
มาค่ะกะเพรา
ใส่กะเพราปิดท้ายพี่น้องแล้วก็ใส่ได้ผงครับผมรอขึ้นโต๊ะครับ ตามที่ซิมมังรสชาติก็ว่าโอเคแล้วครับ สาวหน่อยซิมเองการันตีพี่น้อง
เครื่องแน่น เครื่องแน่นถึงใจ แซ่บไผแซ่บมันพี่น้องรสชาติแต่ละคนบ่คือกันค่ะ
แม่นครับ
มักไผมักมันคือเขาว่าคือการตำส้มตำแหละพี่น้อง
ก็คือคนเหลือคู่แหละครับแม่นบ่สาวน้อย
อืม
คนหนึ่งมักแบบคนอ้วนคนจอยคนหยังไปอยู่ที่การ พึงพอใจของแต่ละท่านนะครับไหพี่น้อง
จ้า มา
ไหอุ้ย้พี่น้อง
โอ ย
มาเด้อครับมาเด้อคนละปั่นสองปั่น
มา
ข้าวเหนียวก็มีครับเดี๋ยวนี้
ถ้วยนะใส่
มา มาครับ ขึ้นถ้วยครับขึ้นถ้วย
เอาลงมาใกล้ๆสิคะอือ
อืม เป็นตะกินได้หรอเนาะพี่น้อง
กินช่องขาบกินพี่น้อง
นะครับ ทารุณน้ำโตะอีก้ทีนึงครับผมปิดท้ายครับ
โอ
ผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับผม
ต้องต้องระวังโตเด้อเมนูนี้
ยากบ่
อ๋อ มาค่ะ
ผัดผักบุ้งไฟแดงครับผมเช้าๆแบบนี้ทานด้วยกันนะครับ โอ้ อันนี้ก็คือปรุงเครื่องไปเลยนะครับพี่น้อง เฮียสะเฮียซ่ายด้วยบาทนี้สาวหน่อย
ยังแล้ว
อย่างนั้นนะครับของมันสีแสบ
เป็นเรื่องธรรมดาในการเฮ็ดกับข้าว
ของมันสีแสบเฮ็ดจะได้กระแสบดอก
แบบ แนวลูกทุ่งลูกทุ่ง สายเบาบาด
เดี๋ยวเพิ่นก็เหี่ยวเพิ่นก็สิเหลือน้อยนึงแค่นั้นแหละพี่น้อง นี่คือความเป็นจริงครับ ลอยแล้วครับผม เพจกล่องให้พี่น้องเมืองดีๆนะครับนี่เครื่องนี่ มาพี่น้องหลังจากที่สาวหน่อยเพิ่นชิมแล้วเพิ่นว่าแซ่บแซ่บครับ
พอแล้วจ้ะ มันจะ
นี่เด้อนี่อื้อ มาพี่น้อง หอมขนาดเลยพี่น้องเลย ยกกระทะเลยแหละ
สูงโพดไปบ่ถึง
มาครับ
แซ่บๆนำกันได้จ้า
แซ่บๆเลยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเมนูเช้านี้ครับวันหวยออกเด้อครับนี่หนึ่งธันวา สองห้าหกเจ็ดครับ เมนูผัดหมูใส่ หน่อไม้ครับพ่อแม่พี่น้องพร้อมกับ ผัดผักบุ้งไฟแดงครับสไตล์บาวบาทบ่มีหยังมากมายครับแซ่บๆไปนำกันครับเมนูนี้ครับ อันนี้ก็คือเก่าครับข้าวหอมมะลิของปีนี้ครับพ่อแม่พี่น้องเห็นหน้าเองมีข้าวกินเองก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ channel นะครับสำหรับคลิปนี้กินข้าวกับบาวบาสาวหน่อยเด้อครับ สวัสดีครับติดตามคลิปหน้าบาวบาสาวหน่อยน้ำครับผม คลิปนี้ไปก่อนครับผม